สวัสดีค่ะนำเหรียญหลวงพ่อสมเร็จศักดิ์สิธิ์รุ่น้าแชะส,เชสมเร็จธงชัยสามเหรียญสามเนื้อสามองค์ไม่ชมกันค่ะหลวงพ่อสมเร็จรุ่นนี้นะคะสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรและหลวงพ่ออิดวัดจุรามณีได้ร่วมปลุกเสกด้วยค่ะออกเมื่อปี2565ค่ะเดี๋ยวให้ชมทีละเนื้อค่ะ สำหรับเนื้อนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือค่ะด้านหลังของเหรียญน,นะคะและเนื้อนี้นะคะก็คือเนื้อบอมเงินซาตินค่ะทุกเนื้อจะมีโค้ดและม่ได้กำกับนะคะเหรียญที่3นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงผิวมันค่ะณเวลานี้นะคะท่านใดสนกสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะคะกรุงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ รุ่น5แชสะสมเด็จทองชัยค่ะ